เมื่อหมางอนกันนะคะ เหมือนสามีภรรยาเหมือนแฟนกัน งอนกัน นอนกันคนละฝั่ง ตลกมาก นี่คุณชายแจ็คพอตนะคะ คนนี้ คุณนายสโนว์นะคะ ทำไมนอนกันอย่างนี้คะลูกหือ ทำไมนอนกันคนละมุม มาดูสิ โอ้ห่มผ้าให้โอ้ยขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ แจ็คทำไมนอนอย่างเงี้ย ยังนึกว่าแจ็คตายแล้วเนี่ย ถ้าไม่กระพริบตา ฟันต้องหล่อแน่ๆเลย ดูหมาฟันหลอหน่อยเร็ว ดูหมาฟันหลอหน่อยเร็ว หืม คนนี้อ่ะ คนนี้มีตาเดียว ตาก็ไม่ค่อยดีด้วยเหลือข้างเดียว โอเค แม่ไม่กวนละ